เอาเลยครับ ก็เจนโลนะครับสวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกกันทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆหน้าใหม่ที่เข้ามาดูช่อง MNJ TV แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆหน้าเก่าด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีอีกแล้วกันนะครับผมสวัสดีแต่คนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลก ผมเนี่ยยังไม่เคยสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนลาว คนกัมพูชา คนเขมรคนเวียดนามคนต่างๆมากมายนะครับผมที่เข้ามาดูช่อง MNJ TV นะครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกภาค สวัสดีทุกประเทศเลยนะครับผมโอเค ทุกคนครับทุกคนจำได้ไหมครับว่าผมเนี่ยเคยเล่น 1-1 กับพี่อาร์ตซึ่งเป็น GM นะครับและในคลิปนั้นนะที่ผมเล่นกับพี่อาร์ตเนี่ยผมได้คุยกับพี่อาร์ตเลยว่าถ้าผมชนะพี่อาร์ตผมจะขอเป็น GM 1 วัน และในคลิปนั้นเนี่ยผมก็ชนะพี่อาร์ตด้วยนะครับแล้วมันก็ผ่านมาเนิ่นนานซะเหลือเกินนะครับร่วมๆจะปีนึงแล้วผมเนี่ยยังไม่ได้ใช้โควต้าการเป็น GM นั้นเลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะมาใช้โควต้าการเป็น GM ในรอบนั้นมาใช้ในวันนี้นั่นเอง เดี๋ยวผมเนี่ยจะใช้สิทธิพิเศษผมใน 3 2 1 ตอนนี้ผมคือ G name อะไรดีวะ <laughs> คิดชื่อไม่ออกขอเป็น G name แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเสกอะไรเข้าตัวกันบ้างไปเดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมกันเดี๋ยวขอเวลาขายช่อง 30 วินะครับผม โอซูบูเป็นเวลา 30 วิเองเหรอเนี่ย โอเค ก็นะครับ ใครที่อยากคอมเมนต์ได้เวลาพี่เนม stream นะครับผมเพียงแค่กดสมัครสมาชิก 50 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะได้สามารถเปิดคอมเมนต์เวลาพูดคุยโต้ตอบกับพี่เนมเวลา stream ได้นะครับผมแถมยังจะมีสติกเกอร์ตามหลังชื่อแบบเท่ๆ แถมชื่อเป็นสีเขียวนะครับ และเจ้าสติกเกอร์เนี่ยยิ่งอยู่เป็นนานๆนะครับยิ่ง up level ยิ่งเติบโตเป็นร่างพี่เนมร่างเทพร่างหล่อได้นะครับผมแถมนะครับผมยังได้รับสติกเกอร์แบบเท่ๆไปใช้ฟรีด้วยนะครับผมแถมยังเข้าถึงโค้ดลับเวลาพี่เนม stream แล้วเวลาพี่เนมจะพูดนู่นนี่เนี่ยเวลาหมดแล้วล่ะโอเคครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในหน้า ID เราแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยคิดก่อนว่าผมเนี่ยจะเอาอะไรเข้า ID บ้างแล้วกันนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมมีท่าอะไรบ้างนะ มีท่าคือแบบท่าธรรมดาทั่วไปที่คนที่แบบเป็นยูทูบเบอร์มีอ่ะนี่ไงท่างูท่าวิดพื้นท่าขับรถ ผมก็มีหมดแล้วหลายๆอย่างมีหมดแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ยังไม่มีนะครับผมนั่นก็คือท่าปักธงผมยังไม่มีปักธงเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมาเสกท่าปักธงเข้า ID ผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเสกก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมลองรีเกมใหม่ดูครับท่านผู้ชม โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมรีเกมใหม่เรียบร้อยแล้วมาดูสิว่ามาหรือยังวะมาหรือยังเอ่ยคอลเลกชันนะครับผม ท่านี้เราก็มีอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ทุกคนครับผมเนี่ยมีโควต้า GM 1 วันใช่ไหม GM เนี่ยจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมจะเพิ่มโควต้าให้ตัวเองเป็น GM ถาวรเน่ตอนนี้ผมเป็น G เนมถาวรเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้โควต้า1วันเนี่ยผมก็ทำการเพิ่มเป็น1ปี <laughs> มาทุกคนครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาท่าปักธง แน่นอนครับไม่ได้ไปเล่นไปแอค <laughs> เขายืนเฉยๆก่อนยืนเฉยๆก่อนนี่มีงูฟ้า เต้นโชว์ไปก่อนเต้นโชว์ไปก่อนเฮ้ย โอ้ย มองแต่ทางนู้นทำไมไม่มอง ทางนี้ฮะทำไมไม่มองทางนี้ทำไมไม่มองทางนี้ฮะ เอาแม่น้องมองกัน ใหญ่เลยน้องมองกันใหญ่เลย สะใจจริงๆแรงแดงเหรอแรงแดงเหรอ <laughs> รู้จัก G name หรือเปล่ารู้จัก G name ไหมงั้นไปแล้วจ้าไปห้องอื่นก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราก็อยู่ในห้อง 4v4 เป็นที่เรียบร้อยเฮ้ย ปืนคู่เหรอ ใครวะเสียงใครวะ นายร้องเพลงเพราะจังเลยอ่ะปะดื้อปะดื้อปะดื้อ ปะดื้อปะดื้อปะดื้อนายร้องเพลงอะไรอ่ะเพลงปะดื้อเหรอ นายคุยกับเราหน่อยดิเราจะมีอะไรโชว์นายดูนี่ดูนี่ดูนี่คำนี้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 
พี่เนมเหรอเนี่ย
ไม่ใช่พี่เนมเนมไหนนี่นายดูนี่ดูนี่นะ นี่
พี่เนมจะมาเล่น4v4 ได้ไง
ผมโดนเมินอะไรวะเนี่ย โดนเมินปักธงเฉยเลย ไม่มีกำลังใจจะเล่น ปะดือปะดือปะดือ
เฮ้ยเสียงโคตรเหมือนเรา
เหมือนใคร
พี่เนม
อ๋อ คนที่ผมสีแดงเหรอ
ไม่ใช่ผมสีฟ้า
ผมสีฟ้าคนไหนอ่ะเราไม่รู้จักอ่ะนายไปร้องเพลงอะไรตอนแรกอ่ะเราสงสัยมากเลยปะดือปะดือปะดือ
นี่เป็น
ตลก
อ่ะ
ไม่
นายไม่ตื่นเต้นกับท่าปักธงเราเหรอเนี่ย
เล่นเลย
ไอ้ปืนคู่นี่มันมานานยังอ่ะน้องประดือ
มานานแล้ว
มานานแล้วเหรอทำไมเราไม่รู้เลยวะ เฮ้ย ประดือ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 เอ้ยประดือตาย
พี่ผมชื่อไป
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเรายิงไม่ได้ นายช่วยเราด้วยมันวิ่งมาแล้วโอ้โห โอ้ยโอ้ยเราคิดว่าคนนี้ชุบเราเราคิดว่าคนนี้ชุบเรา
เมื่อกี้เห็นสัญลักษณ์ลูกชุบนะ
ใช่ไหมเมื่อกี้มีคนชุบเราแล้วก็โดนยิงตายอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยเพลงอะไรอ่ะนายบอกอะไรเราจะไปเปิดฟังใน YouTube
เขาแต่งเองหรือเปล่า
เพลงแต่งเองเหรอชื่อเพลงปะดือเหรอ
มาดึงหรือเปล่า
เฮ้ เอ๊ะ นายอย่าพูดชื่อคนตายได้ปะ
ยังไม่ตาย
เอาอร่อยเหรอโอเค
เราขอชวนนายนะ
ขอชวนไปไหนอ่ะช่วงนี้แม่ไม่ให้ออกจากบ้าน
เบิร์ด เบิร์ด
ทำไมมายิงไกลไม่ดีเลยอ่ะไอ้ปืนเนี้ยปะดือปะดือปะดือเนี่ย ต้องไอ้ตัวนี้มาฆ่าเราเกมที่แล้วเราต้องฆ่ามันคืน เราฆ่ามันคืน เออ นายเราจะตายแล้วไม่ปะดือปะดือปะดือ
ขอยาหน่อยไม่มียาแล้ว
ไม่มีเหมือนกัน
เลือดเหลือ5เอง
นายมีสองตัวมันมีสองตัวนายช่วยดูด้วยช่วยเราด้วยนาย โอ้โหเกือบไม่รอดเกือบมรณภาพ ว่าแต่นายอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุ8 ขวบ
โอ้ยใช่เหรอเรา7 ขวบอ่ะเราเป็นพี่นายได้ไหม
แล้วแต่นาย
งั้นเราเรียกนายเป็นเพื่อนแล้วก็ได้ไหมเราแบบเราเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย อายุไม่เกี่ยวเป็นเพื่อนกันได้หมดอะไรเงี้ย
จะเรียกยังไงก็เรียกยังไงก็ได้
เราเรียกนายว่าปาดือได้ไหม เฮ้ยนายเราโดนยิงเจ็บมากเราจะตายแล้วช่วยเราด้วย
ตังไปเอาตัวเดียว
โอ้ยลูกซอง เอ้ยล่วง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 
มันมีตัวหนึ่งนิ่งอยู่หนึ่งตัว
แล้วอีกตัวหนึ่งนอนหรือเดินอยู่
เดิน
เอ้ยเรายิงล่วงไปสองนาย
ไม่รู้ ยาไหม ยาไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยป้ามัน
เอ้าทำไมธงไปอยู่ที่ตูด
แล้วมันจะพูดแล้ว
มันจะอะไรนะ
มันจะพูดแล้ว
โอเคเราไม่ให้นายตายนายเป็นคนดีใช่ไหมปันดือ
คนละคน
กลัวคน
เราเบอร์
แล้วเบอร์ 4เหรออ๋อ
ปะดือก็
เบอร์3คือปันดือใช่ไหม
เบอร์3คือปะดือ
โอเค
เบอร์4คือทีมขับไอโอเคกับพี่นี
อ๋อโอเค แล้วเบอร์2คือใครอ่ะ
เบอร์2คือใครไม่รู้
เอ้าไม่ใช่เราเหรอ เราเองเบอร์2น่ะ นายระวังตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น เอ้ย มันไม่ยอมมาบุก หัวแตก หัวแตกไปแล้วหนึ่งนายตรงนั้นน่ะเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยไปดื้อ
What the
เฮ้ย นายไม่พูดคำหยาบดิ
เผลอพูดเผลอพูด
โอเค เผลอพูด สู้สู้ สู้สู้นะ เรามาดูข้างหลังนาย นายข้างหลังนายเข้าเราใช้ปืนคู่ทะลวงไส้ทะลวงไส้เอาหายมันหาย เอ้ยเกือบไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะชวนไปเล่นด้วยอีกครั้งนะจะโหดน่าดู
เราเหรอ
ใช่
เราโหดเหรอ่ะ
ใช่
นี่แล้วถ้าเรามีไอ้ท่านี้เราจะโหดกว่าเดิมไหมนี่ เนี่ย
โคตรโหดเลย
นายเรียนปไหนอ่ะ
มาอยู่ปสอง
เฮ้ยเราอยู่ป.1
รู้นะว่านายอยู่ปหนึ่ง
อ้าวแล้วเราปอะไร เราป.3ที่ไหนป.1
เรียนแล้วแน่นอนเลย
เราเรียนอยู่ป.1จริงๆเนี่ยยืมโทรศัพท์แม่เล่นด้วย ไม่โดนเลย เราใช้สเต็ปงัดอ่ะ สู้เขา เบอ
เรา
ร์หนึ่ง
รู้ นายเคยเออ นั่นจ้างให้
เฮ้ยเราชนะเหรอ เย้ นายบอกเราเสียงเหมือนใครนะ
เสียงเหมือนพี่
เหมือนตรงไหนแล้วให้เราลอง7โหลให้ดูไหม
โอเคลองจิตเดี๋ยวให้ดู
ได้เอาเลยครับก็7โหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมเนม MNJ TV นะครับเหมือนตรงไหนเนี่ย
เหมือนมากเลยอะ
งั้นเราใหม่เอาละครับสวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับ
ขอหนึ่งหนึ่งได้ไหมล่ะ
เฮ้ยเอาจริงดิ
จริง
นายจะสู้พี่เนมไหวเอ้ย
นั่นไง
ไปละ โอเคครับผมเอาเป็นว่านะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับและในคลิปหน้านะครับอยากให้ผมเสกอะไรที่เป็นของที่แรๆเนี่ยมาอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมก็จะเสกมาให้ทุกคนดูนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเฮ้ย คลิปหน้าเอาปักธงไป ตบเด็กเกียนดีกว่า